จำปาดะเป็นไม้ผลเศรษฐกิจที่สำคัญของภาคใต้ ผลมีลักษณะคล้ายกับขนุนค่ะ แต่จะเล็กกว่า มีผิวเรียบ เปลือกบาง และปอกง่ายกว่าขนุนค่ะ ยวงจำปาดะมีรสชาติหวานหอมน่ารับประทาน ส่วนใหญ่จะนิยมรับประทานกันสดๆค่ะ ในช่วงต้นฤดูฝน หรือเดือนสิงหาคม จำปาดะของเกษตรกรที่บ้านวังประจัน อำเภอควนโดนจังหวัดสตูล ในช่วงนี้ก็เริ่มให้ผลผลิตแล้วล่ะค่ะ
สวัสดีค่ะจำปาดะหรือจำดะของอำเภอควนโดนจังหวัดสตูลมีลักษณะพิเศษค่ะคือมีผลใหญ่วงรีเนื้อยวงใหญ่เนื้อหนาแน่นแต่เมล็ดในเล็กนะคะทำให้เราได้รสชาติของจำปาดะแบบเต็มคำค่ะและวันนี้ค่ะท่านนายอำเภอควนโดนจะพาทีมงานสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสตูลและสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสตูลไปเยี่ยมชมสวนไปดูกันนะคะว่าชาวสวนที่นี่มีเทคนิคและเคล็ดลับอย่างไรในการดูแลสวนจำปาดะหรือจำดะให้มีผลผลิตดีผลใหญ่และเป็นที่ต้องการของตลาดค่ะ
สวนจำปาดะที่เห็นอยู่นี้นะคะ คือสวนของบางดาหลี ตั้งอยู่ที่หมู่สี่ บ้านวังประจัน ตำบลควนโดน อำเภอควนโดน ปลูกไว้จำนวน แปดร้อย ต้น บนเนื้อที่ประมาณ สิบ ไร่ เขาบอกว่าการดูแลต้นจำปาดะให้ได้ผลดีนั้นไม่ยุ่งยากค่ะ เพียงใส่ปุ๋ยคอกอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง ไม่ต้องดูแลเรื่องน้ำ เพราะสวนอยู่ใกล้กับอุทยานแห่งชาติทะเลบัน มีอากาศชุ่มชื้นตลอดทั้งปี แต่หัวใจสำคัญคือต้องห่อผลด้วยโคระซึ่งทำจากทางมะพร้าว เพื่อป้องกันหนอนมาชอนชัย ทำให้ผลจำปาดะมีผิวสวย ขายได้ราคาดี ราคาตามท้องตลาดขณะนี้กิโลกรัมละ ห้าสิบถึงหกสิบ บาท
ต้องใช้ใช้ครู
อืม
มันมันดีๆว่าในในในทุ่ง
อืม
ทุ่งนี่มันหนาว
ค่ะ
หนาวบริเวณน้ำติดติดติดตายมันหนาว
หลังจากที่ชาวสวนเดินเยี่ยมดูสวนแล้วนะคะหากผลผลิตผลไหนที่ใบเลี้ยงหลุดออกไปแล้วแล้วก็ดูตามผิวเป็นแบบนี้ค่ะก็สามารถที่จะเก็บเกี่ยวไปจำหน่ายได้แล้วค่ะ
คิดว่า จำปาดะเนี่ยเป็นพืชที่มีอนาคตนะครับ มีอนาคต และเป็นที่ต้องการ นะครับถ้าบอกว่าจำปาดะ ควนโดนแล้วขายได้หมด ถึงแม้บางปีทราบว่าเนี่ยเอาจำปาดะที่อื่น คือที่นี่มันความต้องการหมดแล้วนะเอาจากที่อื่นมาใช้ชื่อก็ยังได้เลยนะครับ
ในช่วงนี้บริเวณริมถนนสายอำเภอควนโดนถึงบ้านวังประจัน เกษตรกรหลายรายจะนำผลจำปาดะจากสวนมาวางขายแก่ประชาชนและนักท่องเที่ยวที่สัญจรไปมา บางรายก็นำผลจำปาดะมาชุบแป้งทอด บ้างก็นำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อาหารและขนมต่างๆมากมาย ซึ่งตลาดก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดี สร้างรายได้แก่เกษตรกรที่ปลูกจำปาดะได้อย่างงดงาม
รสชาติหวานอร่อยกรอบนุ่มลิ้นมากๆเลยค่ะ หากในปีไหนนะคะจำปาดะมีผลผลิตมาก ชาวสวนก็จะนิยมนำมาชุบแป้งทอด ขายสร้างรายได้ค่ะ รับประทานกันแบบร้อนๆแบบนี้เลยนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคมจนถึงเดือนกันยายนค่ะ หากมีโอกาสเดินทางมาเที่ยวที่จังหวัดสตูล อย่าลืมแวะมาชิมจำปาดะที่อำเภอควนโดนกันนะคะ
สำเนียงโดดเด่น ร่มเย็นชลประทาน จำปาดะหอมหวาน อุทยานทะเลบัน ตลาดสัมพันธ์ชายแดน
เย้ บ๊ายบาย